ผีตีสามละครยูทูบชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจกด subscribe ให้มีทุนผลิตละครต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ทำไมต้องหลอกผมด้วย ชาติชายหนุ่มหน้าตาดี จึงเป็นที่ชอบใจของสาวๆหลายคน หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือหวาน บรรยากาศของความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มสาวทั้งสองเป็นไปอย่างราบรื่น แต่อุบัติเหตุในเส้นทางรักก็เกิดขึ้นจนได้ จากนิสัยกลัวผีขึ้นสมองของเขานั่นเอง
หวานจ๋า ชาติรักหวานสุดชีวิตจิตใจเลยนะจ๊ะ ไม่มีหญิงใด อยู่ในหัวใจของชาติอีกแล้ว มีแค่หวานคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ขอให้จริงอย่างที่พูดนะ หวานก็รักชาติคนนี้คนเดียวตลอดไปเช่นกัน
จริงสิจ๊ะ กาลเวลาเนี่ย จะเป็นเครื่องพิสูจน์นะจ๊ะ
เออ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับหวาน จนทำให้หวานมีสภาพอย่างเงี้ย ชาติจะยังรักหวานอีกไหม
อืม สภาพอย่างนี้ที่ว่าเนี่ย มันเป็นแบบไหนเหรอหวาน
ก็แบบนี้ไง
เออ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 เฮ้ยเฮ้ย ผีผีหลอก หวานหวาน หวานเป็นผีเป็นผีเหรอเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่ นี่เราฝันไปเลยเนี่ย โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย แล้วทำไมต้องต้องฝันอย่างนี้ด้วยอ่ะ เราฝันว่าหวานกลายเป็นผี ไม่นะ อย่าเป็นจริงตามฝันนะ พรุ่งนี้ เราต้องเล่าเรื่องนี้ให้หวานฟังนะ ชาติฝันอย่างนี้ หวานฟังแล้วว่า มันแปลกไหมอ่ะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของความฝันนะ ชาติจะถือเป็นเรื่องจริงจัง เก็บมาคิดให้กลุ้มใจเปล่าๆเชื่อหวานเหอะ
จ้าหวาน ชาติเชื่อหวานนะจ๊ะ งั้นเราคุยเรื่องอื่นที่สนุกสนุกกันดีกว่านะ
ความรักของชาติกับหวานหวานแหววจริงๆเขาทั้งสองดื่มด่ำช่ำชื่นกับความรักได้ไม่นาน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เอ๊ะ นี่ เราต้องป่วยแน่ๆเลย เพราะว่าตัวร้อนจัด เป็นหวัด ไอ มีน้ำมูกตลอดเวลา ตายแล้ว เราจะเป็นโควิด สิบเก้า ไหมเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปคลุกคลีกับใครนี่ แต่เอ๊ะ เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว เรานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ เอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าคนขับเขาติดเชื้อมาก็เลยแพร่ให้เรา มาวันนี้เราก็เลยเริ่มมีอาการน่ะ <coughs>
หวานเครียดหนัก เพราะเธอมีอาการไข้ตัวร้อนจัด ไอแห้งๆ น้ำมูกไหลไม่ยอมหยุด
ตายแล้ว นี่เราเป็นโรคโควิด สิบเก้า เหรอเนี่ย เราจะแจ้งหนึ่งสี่สองสองกรมควบคุมโรคดีไหม ถ้าหากไม่แจ้งเราจะมีความผิดทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าแจ้งไปมีหวังเราต้องโดนเข้ามารับตัวไปกักตัวถึงสิบสี่วันแน่ๆ และยิ่งเรามีอาการแล้วอย่างนี้ด้วย ยิ่งต้องถูกควบคุมตัวดูแลรักษาอีกนาน แล้วงานล่ะงานที่ค้างคาอยู่เราก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลย แล้วถ้าเกิดเป็นโรคนี้จริงๆเราจะทำยังไง ตอนนี้เราก็ต้องไปดูแลพ่อซึ่งป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียงอยู่ด้วย เราคงต้องไลน์บอกน้องชาย ให้ดูแลแทนเราไปก่อนแล้ว ส่วนเราตัดสินใจแล้ว เราจะไม่รายงาน เพราะสายไปแล้ว ตอนนี้ เรามีอาการหนักมาก เราเหนื่อยหอบ จนหายใจไม่ออก แม้แต่จะทรงตัวยังแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว <coughs> ชาติจ๋า หวานคงหมดโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่กับชาติแล้วนะ หวานรักชาติ แต่หวานจะทำให้ชาติป่วยไม่ได้ ชาติต้องอยู่ต่อไป หวานขอลาชาติไปก่อน ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสองคนมาเกิดเป็นมนุษย์ และรักกันด้วยเถิด
อนิจจา ในที่สุดหวานก็จากโลกนี้ไปด้วยความทุรนทุราย แต่จิตสำนึกก่อนตายของเธอยังคงคิดถึงชาติชายคนรัก วิญญาณอาวรณ์ของหวานจึงยังวนเวียนอยู่กับชาติ ส่วนชาตินั้นก็ยังไม่รู้ว่า หญิงคนรักของเขาตายไปแล้ว
พวกเอ็ง อย่าหอนได้ไหม มันจะทำให้แฟนของข้าหวาดกลัว เพราะเขาเป็นคนกลัวผีมาก หรือว่าเป็นธรรมชาติของพวกเอ็งไอ้ตูบ ไอ้ด่าง นางมอม ขอร้องล่ะ นะ หยุดหอนกันสักทีเถอะ ข้าจะเข้าไปหาคนรักของข้า ข้าไปไม่นานหรอก แล้วข้าจะออกมา พวกเอ็งค่อยตามไปหอนที่อื่นก็ได้ ดีแล้ว ดี เชื่อฟังกันอย่างนี้ ดีมาก ก็ไปแล้วนะ ชาติจ๋า หวานมาหาจ้า ลุกมาคุยกันหน่อยสิ ชาติจ๋า
เอ๊ะ นั่นเสียงหวานนี่ หวานมาพบเราอ่ะ คงแอบหนียายมาแน่เลย ปกติกลางคืนอย่างนี้ยายไม่ยอมให้หลานสาวของแกออกนอกบ้านเด็ดขาด ขอบคุณนะสุดที่รัก จะลุกไปพบเธอเดี๋ยวนี้ล่ะ หวาน เข้ามาในห้องก่อนสิ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องก็ได้ หวานยังไม่ได้แต่งงานกับชาติ หวานยังเข้าไปอยู่กับชาติไม่ได้หรอก ชาติออกมาคุยกับหวานข้างนอกเถอะ ไม่มีใครเห็นหวานหรอก
อ๋อ งั้นก็ได้จ้ะ ชาติกำลังคิดถึงหวานอยู่พอดีเชียว กระแสจิตของเราสองคนน่ะมันถึงกันนะ
หวานทนคิดถึงชาติไม่ไหว เลยแอบหนียายมา
นั่นไงล่ะ นึกแล้วไม่มีผิดเลย <laughs> หวานจ๋า ชาติขอกอดหน่อยได้ไหม อยากหอมแก้มให้ชื่นใจสักฟอด
คงไม่ได้หรอกชาติ หวานอยากทำตามที่ชาติต้องการ แต่หวานทำไม่ได้
เอ๊ะคืนนี้ หวานมาแปลกแฮะ ก็ปกติหวานยอมให้เราทุกอย่าง แล้วทำไมคืนนี้เป็นงี้ไปได้อะ เรารู้สึกแปลกๆตั้งแต่หวานไม่ยอมเข้าห้องละ แล้วยังบอกว่าไม่มีใครเห็นอีก มันยังไงกันเนี่ย หวานมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่า มันขัดกันกับที่เธอบอกว่าทนคิดถึงเราไม่ไหวอะ อืม จะลองทดสอบอีกที เออ หวานจ้า ทำไมหวานเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากเลยอะ
หวานเปลี่ยนไปยังไงเหรอชาติ
ก็เมื่อก่อนเนี่ย ชาติขออะไรหวานก็ไม่เคยขัดข้องเลย แต่คืนนี้มีโอกาสอยู่กันสองต่อสองแล้ว แล้วมันก็ปลอดคนด้วย หวานจะกลัวอะไรอีกละจ๊ะฮะ คำถามของเรา ทำให้หวานเงียบไป นี่แสดงว่า ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับหวานแน่ๆเลย เอ๊ะ หรือเราจะถามหวานตรงๆดีไหมเนี่ย
ชาติกำลังคิดว่า หวานปิดบังความจริงบางอย่างอยู่ใช่ไหม
เออหวาน นี่หวานรู้ได้ไงจ๊ะเนี่ยฮะ
ก็หวานดูจากสีหน้าชาติ ก็อ่านความในใจได้แล้ว <laughs> ฮะ มีคนมา หวานไปก่อนนะ
พี่ชาติ พี่ชาติ โอ้ย มายืนพูดอะไรอยู่คะเนี่ย เห็นทำมือทำไม้เหมือนกำลังคุยกับใครคะ
อ้าวยายแก้ม แล้วนี่ไปเมามาจากไหนกันเนี่ยฮะ ทำตัวเป็นสาวขี้เมาประจำเชียวนะแกเนี่ย แล้วนี่เกือบสามทุ่มแล้ว ยังสเปะสปะอยู่แถวเนี่ย นี่ ไม่กลัวพวกขี้ยามันเอาไปข่มขืนหรือไงฮะ
แหม เห็นหน้ากันก็เทศนาเลยนะเนี่ยหลวงพี่ มันเรื่องของชีวิตฉัน
เออ
พี่ไม่ต้องยุ่งอ่ะ
เอา
เออว่าแต่พี่ยังไม่ตอบฉันเลยนะ ว่าพี่มายืนทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้อ่ะ ฉันยืนดูอยู่นานแล้วนะ ถึงเมาก็ยังรู้จักสังเกตนะจ๊ะ ว่าไงว่าไง จะว่าคุยมือถือ ก็ไม่เห็นมีอ่ะ
อืม ยุ่งนะยายแก้ม มันเรื่องของฉัน ปะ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 กลับไปนอนได้แล้ว เฮ้ยเบื่อจริงๆสาวขี้เมาเนี่ย
ก็ได้ สักวันหนึ่งเหอะ จะปล้ำทำผัวซะนี่
หวาน หวาน หวานหลบอยู่ไหนอะ ออกมาเถอะ เข้าไปแล้ว เอ เงียบเลยอะ หวานไปแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะหรือว่าเราฝันไปอีกแล้ว อืม แต่ไม่นะ ก็เราออกมายืนอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ งั้นก็แสดงว่า หวาน หวานมาหาเราจริงๆเช่นกันน่ะ แล้วหวานน่ะ หายตัวไปได้ยังไงล่ะ อืม แปลก แปลกมากเลยอะ
ชาติ หวานอยู่นี่
อ้าว หวาน หลบอยู่นั่นเองอ่ะ เข้าใจว่ากลับไปแล้ว
หวานยังกลับไม่ได้ หวานมีเรื่องต้องบอกชาติ
เรื่องอะไรเหรอหวานฮะ
ชาติต้องทำใจนะ แล้วก็ตั้งสติให้ดี ทำใจให้เข้มแข็ง อย่าตื่นตกใจ
ได้จ้ะ ชาติจะทำตามที่หวานบอก มีเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นกับหวานเหรอฮะ
หวาน หวานป่วยเป็นโรคโควิด
ฮะ นี่ นี่หวานติดเชื้อโควิด เออ ไม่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 เออไม่เป็นไรจ้ะเออชาติไม่กลัวนะชาติไม่รังเกียจหวานเลยอะ หวานยังมีโอกาสรักษาได้ ชาติจะรีบแจ้ง ให้เขามารับตัวหวานเลยนะ
โธ่ชาติ หวานสงสารชาติเหลือเกิน นี่หวานจะบอกความจริงกับชาติดีไหม
อ้าว ยังมีความจริงอะไรเหรอหวานฮะ บอกมาเถอะ ชาติรับได้นะ ชาติทำใจตามที่หวานแนะนำได้แล้วอ่ะ บอกมาเลยจ้ะ
สายไปแล้วจ้าชาติจ๋า
สาย สายยังไงอ่ะ ก็หวานเพิ่งมีอาการนี่นะ ไม่เอาน่าอย่าคิดมากสิหวานนะเดี๋ยวหมอก็รักษาหวานให้หายป่วยได้นะจ๊ะ
จะรักษาให้หายได้ยังไงชาติ ในเมื่อตอนนี้ หวาน
หวานทนไม่ไหวใช่ไหม เอางี้นะ ชาติจะรีบพาส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะ
ชาติจ๋า หวาน หวานตายแล้ว
ฮะ อะอะไรนะ ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมหวานฮะไม่จริงใช่ไหม
จริงจ้ะชาติ หวานตายไปแล้ว
ไม่นะ หวาน หวานอย่ามาหลอกชาตินะ ไม่เอานะ ทำไมต้องมาโกหกให้ชาติตกใจด้วยอะฮะ หวานไม่รักชาติแล้วเหรอ ฮะ
เพราะหวานรักชาติ หวานจึงต้องมาบอกลาชาติ นี่คือเหตุผลที่หวานบอกให้ชาติทำใจ ตั้งสติให้ดียังไงล่ะ หวานป่วยหนักจนทนไม่ไหว ตายไปเมื่อคืนวานนี้แล้ว ถ้าชาติจึงไม่เชื่อ ก็ดูร่างของหวานตอนนี้สิ หวานเหลือแต่วิญญาณที่มาให้เห็น ไม่มีเนื้อหนังอะไรอีกแล้ว ชาติจ๋า หวานลาก่อน
เฮ้ย นั่น ร่างของหวาน ค่อยๆเลือนลางจางหายไป ฮะ นี่นี่นี่หวาน ตา ตายไปได้จริงๆด้วยอะ หวาน หวานเป็นวิญญาณแล้ว หวานเป็น ผี ขอให้วิญญาณของหวานไปสู่สุคติเถอะนะโธ่หวาน หวานไม่น่าจากพี่ไปเลย
ผีตีสามละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาเรื่องทำไมต้องหลอกผมด้วย จบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ